ก็คืออันนี้เราจะมาทดสอบเกม figma นะครับผม แต่ว่ามันยังเป็นแอนิเมชันตัวละครไม่ค่อยได้ ก็อันนี้ผมลองทำวาดเป็นรูปผีแล้วก็ใส่แสงเรืองๆแล้วก็ทำฉาก มันจะก็จะกระโดด อันนี้ให้ดูว่า กดคีย์บอร์ดนะครับ กด X กระโดด นี่ให้ดู ให้ดูนี่ ตรงนี้คือ X นะ X เวลากด X ปุ๊บมันก็จะกระโดด แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา อันนี้ อันนี้เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขึ้นลง ขึ้นลงยังไม่ ขึ้นลงยังไม่ค่อยได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นฉากกันดูว่าเป็นยังไง จริงผมอยากทำเกมนะ แต่ขาดความรู้มากเลย ขาดเงินด้วย <laughs> ทำได้แค่กิ๊กก๊อก เกมเมอร์กากากระโดด กระโดด กระโดด บินขึ้นไปข้างบน กระโดด กระโดดขึ้นไปข้างบน ทะลุขอบ <laughs> อันนี้เราก็ทดสอบระบบกัน ก็ว่ากันไป อืม เป็นไงบ้าง สนุกอยู่คนเดียว เฮ้ย figma จริงๆมันก็ทำเกมได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือตกขอบ โอเค อันนี้ยังยังไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีมันก็ยังมีบั๊ก เวลาผมทำมันก็จะมีบั๊ก บั๊กบ้างนิดๆหน่อยๆ อืม ประมาณนี้ บางทีมันก็ไหลลงช้า <laughs> บางทีมันก็ไหลลงช้า อันนี้คือ setting ทดสอบมาหมดละ บางทีมันมันเหมือนเว็บเนี้ยมัน เอ้ย โปรแกรมนี้มันอาจจะทำงานผ่านเว็บมันแบบว่าอาจจะยังไม่ค่อย support เท่าไหร่นะ มันก็อาจจะยังมี bug บ้างบ้างนิดๆหน่อยๆ อันนี้ตกเลยอ่ะ อันนี้อยู่ข้างบนไม่ได้ อืม โอเค ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม